สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็น Surface Pro สี่ นะครับ อันนี้ช่างเอิร์ธก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของตัวเมนบอร์ดนะครับ อ่า เบื้องต้นก็คือจะเป็นประมาณนี้ของ Surface Pro สี่ ก็ทำการไล่วัดไฟดูนะครับ ว่าไฟตัวไหนมันมีค่าผิดปกติ อาการประจำรุ่นของตัวนี้ก็คือมันจะมีตัว R ตัวหนึ่งนะครับ ของอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ ต้องวัดที่ตรงนี้เป็นหลักเลย ก็คือลองวัดไฟดูนะครับว่าไฟ อ่าตัว R ตัวนี้มันผิดปกติหรือเปล่า มันจ่ายไฟมามากน้อยเกินไปหรือเปล่า อันนี้ต้องวัดดูตัวนี้เลย ตัว R ตัวนี้นะครับ มันจะทำงานก็คือมันจะส่งไฟไปที่ MOSFET นะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับผม ถ้าไฟไปไม่พอมันก็จะไม่สามารถอ่า อ่าทำให้หน้าจอทำงานได้นะครับ เวลาเราเสียบหน้าจอเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือตัวเก่าก็ไม่สามารถเปิดติดขึ้นมาได้นะครับ ก็ได้ทำการวัดไฟดูนะครับ ปรากฏว่าค่าไฟตรงเนี้ยครับ มันขึ้นเป็น K โอห์มนะครับ หรือ M โอห์มก็คือไฟไม่พอไฟมันน้อยเกินไปนะครับ มันต้องขึ้นเป็นถ้าถ้าค่าไฟปกติมันต้องขึ้นเป็นประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด โอห์มนะครับ หน้าตาก็จะจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นตัว R ที่เขียนเลข จะมีเลขศูนย์ตรงนี้ หลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองวัดค่าดูนะครับ ก็คือขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้า โอห์มปกติ ก็คืออันนี้ไฟมันพอแล้วนะครับ พอไฟพอมันก็ทำให้ตัว ตัวแสดงผลทำงานปกติ อันนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Surface Pro สี่ นะครับ อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมหน้าจอไม่ได้เสียนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มี Surface นะครับ อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ ถ้าอาจะสอบถามรายละเอียดด้านใดก็ทักเข้ามาสอบถามที่ ไลน์ แอดหรือว่า Facebook ได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ